ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้ถือว่า เป็นช่วงที่ดีทีเดียว เป็นจังหวะที่ดีทีเดียวของชาวลัคนาราศีกุม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ชาวลัคนาราศีกุมเรามาเริ่มกันที่การงานก่อน การงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องรับภาระหรือทำงานเหน็ดเหนื่อยหรือต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ แต่คุณนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหรือมีทักษะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ดังนั้นไม่ว่าการงานของคุณนั้นจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะมีความเข้าใจผิดในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือคนอาจจะเข้าใจผิดคุณในบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องการงานในในจุดที่ผ่านมาแต่คุณนั้นก็จะสามารถแก้ไขปัญหาผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น และจะทำให้ผลงานของคุณนั้นเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงได้เงินได้ทองจากการงานของคุณในช่วงนี้มากเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้การงานของคุณนั้น หากคุณทำงานร่วมกับคนอื่น หรือลูกน้องบริวารของคุณนั้นทำงานร่วมกับคุณก็จะส่งเสริมทำให้คุณนั้นทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ยังสามารถช่วยคุณให้การงานของคุณนั้นสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี และจะทำให้คุณนั้นเป็นที่ยอมรับกับบุคคลภายนอก หรือมีจังหวะดีๆที่จะได้รับงานใหญ่ๆ ได้เงินได้ทองมาในช่วงนี้ได้อย่างได้มากทีเดียว สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องถือได้ว่ามีเงินไหลมาเทมาเลยทีเดียว ถือได้ว่าอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงปักหลังนี้เลยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขสดชื่น เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน มีการเงินได้อยู่ในมืออย่างให้อุ่นใจ แม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีสะดุดอยู่ไปบ้าง แต่ช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าการเงินของคุณนั้นจะทำให้คุณอิ่มเอมใจอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว จะมีจังหวะดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่คุณจะได้มาอย่างคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนใกล้ตัวหรืองานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งงานเก่าที่คุณสามารถที่จะเบิกเงินออกมาได้อย่างในช่วงนี้ทำให้คุณนั้นปลื้มปิติและเต็มไปด้วยความสุขที่ได้จับเงินจับทองในช่วงนี้มากเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ อยากจะบอกว่าคนโสดของชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้คุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของความลังเลใจ อาจจะอยู่ในช่วงของความไม่มั่นอกมั่นใจหรือไม่แน่ใจ แม้ว่าจะมีคนเอาอกเอาใจใส่คุณมากเลยทีเดียวเพราะคุณคิดว่าตัวคุณนั้นสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ค่อยง้องอนใคร ก็ขอให้คุณนั้นลองพิจารณาดูว่า คุณอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข หรือคุณอยากมีคู่แล้วมีความสุขมากกว่ากัน เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณกำลังลังเลแค่นั้นเองว่าคุณจะอยู่ยังไงและคุณมีความสุข ขอให้คุณนั้นไม่ต้องแคร์สังคมหรือแคร์คำพูดคนอื่น ขอให้คุณตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งเชื่อได้ว่าคุณนั้นจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกอย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีการเอาอกเอาใจใส่มากกันเป็นพิเศษ แต่จะเป็นการเอาอกเอาใจใส่แบบ ที่ทำให้คุณนั้นอาจจะอึดอัดอยู่บ้าง อาจจะค่อนข้างที่จะขี้หึง ขี้หวง หรือค่อนข้างที่จะระแวงในตัวคุณ ทำให้คุณนั้นไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบ้างเล็กๆน้อยๆก็ขอให้คุณนั้นพยายามเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ หากคุณรับรู้และเข้าใจ เชื่อได้ว่าความรักของคุณในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะผ่านพ้นราบรื่น และเอาอกเอาใจใส่กันได้ดีดังเดิมอย่างแน่นอน